ก็คือวันเกิดเหตุรถเสียใช่ไหม
ใช่
เสียที่ไหนครับ
เอ่อแถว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 พระรามเก้าเนี่ยค่ะคอนโด พระรามเก้าคลองตันเนี่ยค่ะแยก มันมันมันอาการมันไม่ปกติ
เรารถเสียเราจอดอยู่ใช่ไหม
รถจอดแต่ที่จอดรถเราจะย้ายรถไปจอดที่อื่นเราไปเก็บแต่ว่ารถมันพอเราจอดไปพนักงาน เขาบอก
มันก็ถึงไม่เข้าเนี่ย คือแสนห้าเอาไปแล้ว แล้วเสร็จพอแสนห้าไปคือหาร่างได้หาร่างได้ไม่ว่ากัน แล้วก็บอกว่าโอเคก็เลยออก
ไปนะคะ
เก้าหมื่น
พี่พี่ขาพูดถึงวันนี้เลยค่ะที่มาแจ้งความ
ให้เสร็จ
ค่ะ ก็วันนี้มิ้วกี้มาแจ้งความนะคะ กับผู้จัดการเก่า เราพูดชื่อเขาได้ไหม
อืมเป็นอดีตผู้จัดการ
ค่ะเป็นอดีตผู้จัดการเก่านะคะ ก็เขาก็จะมีนามแฝงเป็นเอลี่ที่ทุกคนแบบจะรู้จักกัน เพราะว่าที่ต้องแจ้งเพราะว่าคนจะเข้าใจผิดระหว่างคุณณชากับเอลี่นะคะ ก็คือคุณณชาเนี่ยเป็นเลขาค่ะ แต่ว่าเอลี่เนี่ยคือเป็นเป็นเป็นชื่อที่เราเรียกกันนะคะ เขาเป็นผู้จัดการ ก็เรื่องมันเกิดจากว่าเรารู้สึกว่า งานเราอ่ะมันลดน้อยลงไปแบบมากๆเลยอะค่ะแบบเอ๊ะเราก็แปลกว่าเอ้ยทำไม งานเรามันลดน้อยน้อยลง แล้วก็เงินเราก็หายค่ะ ก็ประมาณหายมาประมาณ สองสาม เดือนเนาะใช่ไหมหายประมาณ สองสาม เดือนอะไรเงี้ยค่ะ เดือนล่าสุดเนี่ยหายจนใจหายคือหายไปล้านห้า นะคะหายไปจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาทอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆก็เริ่มรู้สึกมา สักพักแล้วแต่ยังไม่ได้ไม่ได้คิดเลยว่าเป็นเรื่องการฉ้อโกงคิดแค่ว่าเออเขาคงไม่ได้ตามงานหรือว่าไม่ได้แบบเหมือนทำหน้าที่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะจนวันหนึ่ง อ่าก็ โพสต์ก็คือวันที่แปดนะคะมิวกี้ก็เริ่มโพสต์ว่าคือก็มีการโพสต์ประมาณว่าบอกลูกค้าว่าเออต่อไปนะคือเราเริ่มรู้สึกว่ามิวกี้ว่าลูกค้าเนี่ยที่หายไปเนี่ยต้องมีปัญหากับเขาแน่ๆเพราะอ่ามี พี่แมนการินเป็นคนดีอ่าไลน์มาหาส่วนตัวนะคะเพราะว่ามิวกี้ทำงานกับพี่แมนด้วยเลยพี่แมนเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออน้องแบบพี่ดิวนานกับน้องโดยตรงได้ไหมเพราะว่าผู้จัดการน้องอ่ะเหมือนพี่นับเออพี่สั่งไปหนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งมาสองหายสามหายสี่กว่าจะตามได้อะไรเงี้ยซึ่งพี่ขอพูดกับน้องตรงๆได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเริ่มกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะหรือว่าที่งานเรามันหายเนี่ยเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาน้องคนใหม่เข้ามาช่วยทีนี้เนี่ยมิวกี้ก็ โพสต์ไปวันที่แปดว่าเออตอนนี้นะคะมิวกี้เนี่ยได้เปลี่ยนระบบการรับงานใหม่แล้วเพราะจริงๆแล้วเคยมีคนพูดถึงผู้จัดการอะหลายครั้งในเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดนะคะ แล้วพอเวลาเราเราถามนะคะเราต่อว่านะไม่ใช่ว่าเราไม่ต่อว่าเขาก็จะบอกว่าอ๋อเขาแก้ไขแล้ว นั่นนี่นู่นเสร็จแล้วปุ๊บ วันที่แปดเราก็ได้มีการโพสต์ว่าเราเปลี่ยนระบบใหม่โดยมีมิวกี้เป็นคนรับงานเองโดยตรงนะคะพอ broadcast โพสต์ปุ๊บเราก็ broadcast นะคะทาง ไลน์ แอด broadcast ไปเลย ทีนี้ก็เราเราโพสต์ไปประมาณตอนเที่ยงประมาณเที่ยงตอนบ่ายนะคะ สี่ทุ่มกำลังอาบน้ำอยู่มี ลูกค้าท่านหนึ่ง เข้ามาใน ไลน์ แอดแล้วบอกว่าไม่ทราบว่าคุณมิวกี้เปลี่ยนผู้จัดการเมื่อไหร่คะเพราะว่าเพิ่งโอนเงินให้กับผู้จัดการคุณมิวกี้ไป มิวกี้ก็ถามว่าถามคำแรกเลยคือโอนให้บัญชีไหนคะ เขาก็บอกว่าโอนให้บัญชีส่วนตัวค่ะมิวกี้เลยถามว่าชื่อใครคะเขาก็บอกว่าชื่อผู้จัดการตอนนั้นก็ช็อกมากตกใจเพราะว่าเราไม่เคยมีนโยบายนี้ในในในบริษัทอะค่ะคือทุกทุกอันต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะก็คือ Infinite Billionaire จะไม่มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวแน่นอน นะคะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ตกใจตกใจมาก ก็เลยเริ่มถามลูกค้าลูกค้าก็เริ่มส่งมาให้ดูเคสแรกที่เราเจอก็คือเขาไปบอกคือจริงๆลูกค้าเหลือที่จะต้องจ่ายมิวกี้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเขาไปบอกกับลูกค้าว่า จ่ายคุณมิวกี้ลดให้แสนหนึ่ง เหลือห้าหมื่นแต่โอนเข้าบัญชีเขา นะคะคือวิธีที่เขาทำเนี่ยปกติเราจะมี ไลน์ แอดเราจะให้ทุกคนเนี่ยคุยใน ไลน์ แอดเพราะว่าการการตกหล่นของงาน เขาไปแอบคุยกับลูกค้าซึ่งตอนแรกมิวกี้กับคุณณชาเนี่ยก็มีการสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าไม่มีการตามงานใน ไลน์ แอดเลยทำไม เงียบจังอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาเนี่ยไปแอบ ไลน์ แชทหาลูกค้าส่วนตัว ในเรื่องของข้อผิดพลาดของงานด้วยนะคะที่เราทราบตอนนี้นะคะคือข้อผิดพลาดของงานว่าเออขอเลื่อนวันนะขอนั่นนี่นะเพื่อเพื่อไม่อยากให้เรารู้ว่าตัวเองทำผิดพลาดแต่ไอ้ที่เรื่องเรื่องที่มันเป็นเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องเงิน นะคะ ก็พอหลังจากนั้นปุ๊บ มิ้วกี้รู้เรื่องนี้ปุ๊บ ก็ถามเขาว่า เงินอยู่ไหน เขาก็บอกว่าเขาเก็บเอาไว้ มิ้วกี้ถามเขาว่าเงินอยู่ไหน เขาก็บอกเขาเก็บเอาไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน มิ้วกี้คิดว่าไม่น่าใช่เคสเดียวละ
อืม
ต้องมีเยอะกว่านี้ มิ้วกี้ก็เลยตัดสินใจไลฟ์ในคืนนั้นนะคะ วันที่แปดนะคะ ก็ตัดสินใจไลฟ์ไป โห พอไลฟ์เท่านั้นแหละ มาอีกเป็นแบบ ไม่รู้เท่าไหร่เลยอะค่ะ ก็คือเขาใช้วิธีการโดยการหลอกให้ ลูกค้า อ่า โอนเข้าเขาโดยตรง อย่างเช่นสมมติว่ามันมีราคาเท่านี้ เขาก็บอกว่าโอนให้เขาโดยตรงเลย เดี๋ยวเขาลดให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างก่อนหน้านี้เคยมีที่พี่มิวกี้สงสัยหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะก่อนที่จะแบบจับได้จริง
อันนี้ไม่ ไม่มีเลยค่ะแบบไม่มีเลยอะ
ๆอืม
ไม่มี ไม่ ไม่ได้คิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไอเรื่องเก่าที่ตอนนั้นที่ไลฟ์อะนะคะ มันเป็นเรื่องเก่าแล้ว อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่า เหมือนสมมติว่าเราทำงาน เราก็จะจ่ายดีลไปว่าตากล้องเท่านี้ อ่า ช่างหน้าเท่านี้ ช่างผมเท่านี้ คนนี้เท่านี้ เราก็จะให้เขาเป็นคน manage เพราะเขาคือผู้จัดการ ผู้จัดการคือคนดูแลทุกอย่าง ภาพรวม เราก็โอนเงินให้เขาไป แต่เขาไม่โอนเงินต่อให้ช่างหน้า ช่างผม ช่างนั่น ช่างนี่ จนมันเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้น
อืม
ก็ตอนนั้นก็ถามเขา เขาก็ให้เหตุผลมา เราก็ให้อภัย ครั้งนั้นนะคะ อันนี้ประมาณสองปีที่แล้วนะคะแต่เราก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นอีก
อืม
ไม่คิดเลยจริงๆ สาบานเลยว่าไม่คิดเลย จนวันนี้ค่ะ มา มาวันที่แปดมารู้ แล้วตอนนี้พอยิ่งรู้มากขึ้นมากขึ้น มันก็โอ้โหเป็นเงินจำนวนมากอะไรเงี้ย
พอบอกได้ไหมคะพี่มิวกี้ว่าเป็นเงินประจำนวนเท่าไหร่หรือว่าแบบ
คือที่เรานับกันได้นะคะ ตอนนี้เคสที่เรารู้นะคะ สองล้าน ยังไม่รวมกับค่าเสียหายที่ต่อเดือนที่มิวกี้เสียสูญเสียไปอะค่ะ
ประประมาณประมาณ
ใช่
เป็นเป็นแค่เพียง
ก็มิวกี้คิด
เป็นเป็นประมาณที่
ประมาณนะคะ
ประมาณนะคะ
แบบเบื้องต้นที่ที่ เอ่อ
ใช่ค่ะ หลายล้านค่ะ
เจอได้อะค่ะ
หลายล้าน หลายล้านอยู่ค่ะ
พี่มิวกี้ได้คุยกับเขาส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งไหมคะว่าแบบ
เอ่อ มีคุยคุณ คุณณชาโทรไป แล้วก็มิวกี้ก็เหมือนคุณณชาเขาคุยกันอะไรเงี้ย จนมิวกี้แบบทนไม่ไหว เพราะว่าเขา เขา เขาเยือกเย็นมากเลยอ่ะ เขา เขาใช้คำพูดที่แบบ ตอนแรกเขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับก่อน เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอา
อืม
ณชาก็บอกว่า คือเรารู้แล้ว เรารู้แล้ว เพราะว่าลูกค้าส่งมาให้เรา แต่เขาไม่รู้ว่าเรารู้แล้ว เขาก็บอกว่าไม่มี ก็มีแค่เจ้าแรกนั่นแหละที่ ที่ ที่มิวกี้จับได้
อืม
แล้วพอณชาบอกไม่ใช่มีอีก เขาก็ เออ ก็ ก็มีสองเจ้า แล้วพอณชาบอกไม่ใช่
อืม อืม
มีอีกเขาก็บอกว่า
อืม
เออ เออ ก็มีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือน
ก็คือถ้าแบบไม่คาหนังคาเขาเขาก็ยังไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับ
อืม
เขาไม่ยอมรับเลย แล้วก็ไม่มี น้ำเสียงคือเยือกเย็น ไม่มี ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ย
แล้วความรู้สึกเราอะค่ะพี่มิวกี้เพราะว่าเราก็เหมือนแบบ รักเขาเหมือนคนในครอบครัวอะไรที่ผ่านมาแฟนๆก็เห็นมาตลอดตอนที่รู้ ณความรู้สึกตอนนั้น
เสียใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบ เราดีมากนะคะ หมายถึงว่าเราก็ดีกับเขามาก ก็ไม่ใช่แค่เขาอะค่ะ ก็เป็นลูกน้องทุกคนที่ที่มิ้วกี้ดูแลก็ดูแลเหมือนลูก เหมือนเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบช่วยเหลือทุกอย่าง นะคะ แล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวเราที่สุด เป็นผู้จัดการอะนะคะ เขาก็รู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้าง ในในสิ่งที่มันผ่านมาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบกล้าทำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แบบ ก็เสียใจเสียใจมากค่ะ
อย่างวันนี้ที่มาแจ้งความพี่มิ้วกี้คือคิดถึงขั้นจะเอายังไงกับคนคนนี้
อืม
ทนายความ
ค่ะ คือจริงๆวันนี้ที่มาแจ้งความต้องแจ้งก่อนว่าการกระทำความผิดเท่าที่เราสืบทราบนะคะ แล้วก็เราต้องดำเนินการสอบข้อเท็จจริงต่อไป แต่ณตอนนี้ที่เรารับทราบเนี่ยก็มีความผิดในฐานยักยอก ฉ้อโกง ลักทรัพย์นายจ้าง ซึ่งเราดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็ทราบจากทางผู้เสียหายว่าคุณมิ้วกี้เนี่ยก็ประสงค์จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดค่ะ ก็จะดูแลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พี่พี่มิกกี้ครับโทษทีคือด้วยความที่แบบเรารับงานแต่ละตัวจริงๆเราเรารู้ราคาของเราไหมว่าเราเรารับเท่าไหร่แล้ว
มิวกี้รู้ค่ะ มิวกี้รู้ราคาทุกอย่าง แต่ว่า
อ่า
อ่าผู้จัดการเนี่ยเขาจะใช้วิธีการโดยที่ ไปคุยลับหลัง เช่น สมมติว่าอ่ะเรทค่าตัวเราเท่านี้ เขาก็จะไปบอกว่าซื้ออันนี้เพิ่มสิ ซื้ออันนั้นเพิ่มสิ เดี๋ยวลดราคาให้ แต่ว่าโอนเข้าบัญชี ส่วนตัวของเขา
อ่า
แล้ว ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่มิวกี้อยากพูดที่สุดก็คือแบบอยากขอโทษสปอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามิวกี้ไม่ได้คุยกับลูกค้าเองเลย ไม่ได้คุยเองเลย
อืม
จนเราไม่เลยเราเลยไม่รู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่าเขาไปทำอะไรบ้าง คือตอนนี้ค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ เขาไปรับปากกับสปอนเซอร์หลาย ๆ ท่านว่ามิวกี้จะทำอันนั้นให้มิวกี้จะทำอันนี้ให้มิวกี้จะทำอันนู้นให้
อ่า
โดยที่มิวกี้อ่ะ ไม่รู้เลยจริง
อืม
ๆ ไม่รู้เลย เพราะว่าเรามีหน้าที่แค่ผู้จัดการบอกว่าคุณมีงานวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะ ถ่ายคลิปอะไรทำอะไรงานอีเวนต์อะไรเรารู้แค่นั้นจริง ๆ เราเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำแบบนี้คือไม่คิดเลยอะค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ตอนนี้มิวกี้ต้องแบบขอโทษลูกค้าทุกคน เพราะว่า หมายถึงว่าหลาย ๆ คนก็น่ารักเข้าใจนะคะ แต่ว่าแบบบางท่านก็ต้องการให้เราแบบ ชดใช้อะค่ะ ซึ่งมิวกี้ก็ต้องใช้เวลาในการแบบ พิจารณาก่อนว่า อันเนี้ยเรารู้เรื่องไหม
อืม
เราเรารับผิดชอบไหวไหมอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นไปได้อะมิวกี้เห็นใจแล้วก็อยากช่วยทุกคน เท่าที่เราช่วยได้เพราะว่าก็เป็นลูกค้าเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่มันเสียใจไปมากกว่านั้นคือ เอ่อเมื่อกี้ได้คุยกับเอเจนซี่ท่านหนึ่งอะค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคนรักมิวกี้เยอะนะ คนอยากใช้มิวกี้เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาเหมือนปากต่อปากกันไปหมดแล้วว่าไม่อยากใช้เพราะว่า
อืม
เพราะคนคน
พอผู้จัดการ
เพราะผู้จัดการ
ใช่มิวกี้ก็เลยถึงเสียหายเงินแบบไปเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะแบบเสียใจมากเพราะว่า เวลาทำงานนะคะมิวกี้ทำแบบ
เต็มที่
เต็มที่เลยอะแบบเหนื่อยแค่ไหนก็สู้แบบว่า ร้อนอะไรก็คือสู้หมดทำงานแบบไม่หยุดก็คือสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือน เรามาพัง ที่มันไม่ใช่จากตัวเราอะค่ะมันเป็นจากสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบเลือดเย็นมากๆเลยคือที่บอกว่าเลือดเย็นเพราะว่าเราเจอกันทุกวัน
อืม
เราคุยกันทุกวันเขาเข้ามาน้องมิวกี้อย่างงู้นอย่างงี้ทุกวันหัวเราะ ไปเที่ยวกันกินข้าวด้วยกันทุกวันแบบมิวกี้แค่แบบไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า หลายๆเอเจนซี่หลายๆลูกค้าเข้าใจเราผิดไปหมดแล้วว่าอ๋อมิวกี้เรื่องมากมิวกี้รับงานมาหนึ่งสองสาม
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ค่ะที่จริงๆแล้วเราไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆเลยก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งเคลียร์อะไรที่เคลียร์ให้ได้มิวกี้ก็จะจะจะช่วยให้ถึงที่สุดนะคะว่ามิวกี้เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อยากให้เข้าใจมิวกี้เหมือนกันว่ามิวกี้ก็คือเหยื่อเหมือนกันที่โดนเอาชื่อไปแอบอ้างซึ่งไม่ใช่ จำนวนน้อยอะค่ะมันเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เรา
มันมันมีบางตัวไหมครับพี่มิวกี้ที่แบบเรารู้สึกว่าคือจำนวนเงินเท่าเนี้ยมันไม่ make sense กับการที่เราต้องทำงานให้เขาขนาดนั้น
ไม่มีแต่ว่าอย่างเช่นเอ่ออันอันนั้นไม่มีนะคะแต่จะเป็น feel ว่า สมมติว่าลูกค้าซื้อเราเท่านี้เขาก็จะไปแอบหลอกขายว่าซื้อยิง ad เพิ่มสิโฆษณาเพิ่มสิเป็นรายปีไปเลยเดี๋ยวลดราคาให้แต่มีข้อแม้คือต้องโอนเข้า
ของเขา
ของเขา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาจะอาศัยเอาส่วนต่าง
ส่วนต่างด้วยอะไรด้วยเอาหมดเลยเอาหมดเลยที่ทำเท่าที่ทำได้
จาก อืม
ค่ะแล้วก็อย่างอย่างเคสที่แบบ อันนี้ก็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 ยังคิดว่าโหแค่นี้ก็ยังเอาหรอก็คือโทรศัพท์อะค่ะแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะก็ขอพูดเลยก็คือ
อ่า
vivo เขาต้องการส่งโทรศัพท์ให้เรา เพื่อเพราะว่าเราทำงานกับ vivo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามิวกี้ได้ยินตอนที่ทำงานกับ vivo ว่า vivo บอกว่าเขาจะให้โทรศัพท์เรา vivo ก็เราก็บอกโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารับนะรอรับนะเพราะมันสวยนั่นนี่นู่นอย่างนู้นอย่างนี้ใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็บอกกับ vivo ในแชทนะคะ vivo ส่งมาให้ว่า เอ่อส่งมาที่บ้าน ผู้จัดการนะคะ
อืม
แล้วเขาก็บอกมิ้วกี้ว่า vivo ไม่ได้ให้
อืมก็คือโกหกด้วย
ใช่ค่ะมันมันหลายหลายเรื่องมากยิ่ง ยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้ขึ้นเรื่อยๆยิ่งแบบโหแบบในรถก็ร้องไห้เยอะมากเพราะมันเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังติดต่อเขาเลยอยู่ไหมคะพี่มิวกี้
มิวกี้ไม่ได้ติดต่อค่ะจะเป็น น้องสาวเป็นทีมงานที่ติดต่อเพราะว่ามันมีเรื่องงานที่ค้างอยู่แล้วเราก็ต้องการความจริงว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหน เพราะเราไม่รู้แล้วอะค่ะตอนนี้เราไม่รู้เลยอะค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่ได้แบบว่าหนีหายบล็อกไลน์บล็อกอะไรเรา
น่าจะยังนะคะน่าจะยังเพราะมิวกี้ไม่ได้คุยกับเขาอะ
ตอนนี้มันมีงานที่เขารับไว้ให้เราแบบที่มันน่าจะเสียหายเยอะขนาดไหน
มีมีค่ะมีที่ต้องต้องรับผิดชอบ
ซึ่งซึ่งส่วนนี้เราก็ยังต้องสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไปนะคะในเรื่องเพราะมันมีในเรื่องประเด็นของความเสียหายทางแพ่งด้วยอย่างที่แจ้งไว้อะค่ะว่าหลักล้านเกินแน่นอนอันนี้ขนาดเพิ่งทราบเบื้องต้นแล้วการกระทำความผิดเนี่ยในส่วนของทั้งทางอาญาและทางแพ่งเนี่ยมันอาจจะมีต่างกรรมต่างวาระนะคะเราก็ยังอยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างวันนี้ที่มาแจ้งเนี่ยก็หลายกรรมแล้วนะคะ
ตอนนี้คาดว่าจะแจ้งแจ้งจะเป็นคดีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีมีแพ่งด้วยแล้วก็
ทางแพ่งทางอาญาเราดำเนินเราดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดอยู่แล้วนะคะในทางอาญาณที่ทราบณตอนนี้เนี่ยก็คือมีในเรื่องของยักยอกลักทรัพย์นายจ้างแล้วก็อาจจะมีฉ้อโกงหรือปลอมเอกสารด้วยซึ่งเราก็ต้องและอาจจะมีความผิดทางอาญาอื่นๆอีกนะคะอยู่ในระหว่างสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
แจ้งแจ้งนิด
ค่ะ
อาญาส่วนส่วนแพ่งก็เป็นเรื่องของความเสียหายในช่วงเวลา
ใช่ค่ะความเสียหายใช่ค่ะทั้งในในส่วนที่เขาทำผิดทางอาญาทำให้ทางคุณมิ้วกี้เนี่ยได้รับความเสียหายด้วยค่ะทั้งทางชื่อเสียงด้วยแล้วก็ในส่วนของ
เสื่อมเสียชื่อเสียง
อันนี้อันนี้คือมากกว่าเงินคือหนูเสียใจที่สุดคือชื่อเสียงเพราะว่าหนู
ใช่ค่ะ
หนูเต็มที่กับการทำงานมากๆนะคะแล้วก็ บอกทุกคนเสมอรวมถึงเขาเราจะพูดเสมอว่าแบบเฮ้ยทีมเราแบบ เราเน้นคุณภาพนะเราต้องทำทำ ทำออกมาให้มันดีที่สุดนะแล้วก็ต้องแบบเหมือนเสียชื่อไม่ได้อะค่ะหมายถึงว่า เราเป็นเราทำมาขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะด้วยนิสัยด้วยอะไรเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าหลายคนคือเข้าใจมิ้วกี้ผิดหมดเลย หมดเลยคิดว่ามิ้วกี้เรื่องมากทำงานไม่ตรงดีลแบบไม่อยากจ้างแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เสียใจมากๆเพราะว่า ทุกครั้งที่ทำงานคือทำด้วยความแบบ
อืม
ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ หมายถึงว่าถ้ารับมอบหมายอะไรมาถ้ารู้นะคะถ้าคือถ้ารู้นะว่าอย่างเช่นเขาเคยบอกว่าเอออ่าลูกค้าเจ้านี้มีไลฟ์นะมีอีเวนต์นะมีรูปภาพนิ่งนะมียิบย่อยนะมิวกี้ทำให้ครบ
อืม
ไม่เคยไม่ทำเลยไม่เคยเลยค่ะแต่ว่าที่ลูกค้าไม่ได้รับเป็นเพราะว่ามิวกี้ไม่ทราบ
อืม
ใช่ค่ะก็อยากจะบอกลูกค้าว่า หรือสปอนเซอร์ท่านไหนที่ที่มีเบาะแสก็อยากให้ให้ให้บอกเรานะคะที่ที่แบบ at มิ้วกี้ปายา dot work ได้เลยนะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อได้เลยใน Instagram มิวกี้คือทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็ติดต่อมาได้เลยว่ามีปัญหาในส่วนไหนหรือว่าเขาไปโกหกอะไรไปหลอกอะไรก็ก็บอกมาได้เลยค่ะ
อืมแบบ
ในใน
ดูแลมากี่ปีอะคะทำงานด้วยกัน
จะสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ เป็นผู้จัดการคนแรกไหมคะ
วันแรกค่ะใช่ค่ะ
แรก
หลังจากนี้พี่มิ้วกี้ก็คือเหมือนแบบจะไม่ค่อยไว้ใจคนรอบข้างค่ะเหมือนแบบเราเจอคนใกล้ตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็กลัวนิดนึงนะคะก็กลัวเหมือนแบบว่า
อืม
มันพูดไม่ถูกเลยอะมัน ไม่ได้นอนเลยอะตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันที่แปดอะนะคะมันนอนไม่หลับมันมันมัน มันเหมือนมันเหมือนคิดว่าอยากให้เรื่องเนี้ยเป็นแค่ฝันไปไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงเลยแบบว่าเราไม่ใช่เสียแค่เงินอะแต่เราเสียเพื่อน เสียมิตรภาพคนหนึ่งไปด้วยอะไรเงี้ยที่เรารักเขาเหมือน เหมือนน้องอะไรเงี้ยค่ะมัน มันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วเสียใจเสียใจมาก
แต่ก็ยังยืนยันว่าเราจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อ่าใช่ค่ะก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของทางด้านกฎหมายต่อไปอะค่ะแต่ส่วนถ้าเกิดเอ่อส่วนของสปอนเซอร์ของลูกค้าคุณมิ้วกี้ถ้าเกิดได้รับความเสียหายใดๆหรือมีข้อมูลใดๆก็ให้ติดต่อมาที่บริษัทหรือทางคุณมิ้วกี้โดยตรงนะคะเพราะว่าเราจะได้ดำเนินการจัดการเอ่อเอ่อเรื่องเกี่ยวกับงานของคุณมิ้วกี้ได้ด้วยอะค่ะแล้วก็ทางด้านความเสียหายที่เกิดขึ้นก็อยากให้เอ่อทางลูกค้าก็ถ้า
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้ามีความเสียหายอะไรก็ติดต่อมาเผื่อเราจะต้องไปดำเนินคดีด้วยกันนะคะ
อย่างอย่างเคสที่มันเก่าสุดที่ลูกค้าส่งมาให้คือมันตั้งแต่ประมาณเดือนไหนอะ
ที่เราจับกันได้ก็ประมาณปี
คือคือเรามารู้เนาะต้องพูดว่าเรามารู้เนี่ย
ค่ะถ้าเรามาดูอะค่ะมารู้ก็น่าจะ
เพิ่งเพิ่งจะมาทราบค่ะ
เพิ่งจะมาทราบก็
เพิ่งจะมาทราบเพราะว่ามันอย่างที่แจ้งอะค่ะว่ามันมีการกระทำความผิดหลายครั้งมากค่ะหลายครั้งแล้วก็อ่าบางเรื่องก็มีความต่อเนื่องบางเรื่องก็ทำไปแล้วค่ะดังนั้นดังนั้นเนี่ยเพิ่งจะมาทราบเมื่อประมาณวันที่วันที่แปด
มา วันที่แปดวันที่แปดคือเป็นวันที่โป๊ะที่รู้ความจริงทั้งหมดว่าอุ๊ยแบบแล้ว
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่เรานั่งกันนะคะเรานั่งกันถึงตีสามคือรู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ รู้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้แบบว่ามันเหมือนในหนังนิดนึงก็คือความเข้มข้นขึ้นหมายเขาเรียกอะไรวะ
ยิ่งยิ่งขุดยิ่งขุด
ลักษณะความความที่เขาทำอะค่ะมัน advance ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะมันแบบเฮ้ย
ยิ่งขุด
หาเจอขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แบบขนาดนี้เลยเหรอแบบทำไมเขากล้าทำจังเลยอะไรเงี้ยเขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าเราจะจับได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
งั้นถ้าอย่างนั้นเราคิดว่าเขาทำมานาน
อัน
เออระยะเวลาในการทำ
แค่ไหน อืม
เมื่อกี้คิดว่า
แบบอันที่เก่าที่สุดคือเป็นปีไหมคะพี่
เมื่อกี้คิดว่าก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นปีค่ะน่าจะเป็นปี เราก็
เราไว้ใจด้วยเราเลยไม่ได้แบบ
หมายถึงแบบสองสามปีแรกเรายังไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรช่วงหลัง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ก็ เริ่มรู้หมายถึงว่าตอนแรกเราแค่รู้สึกในเรื่องของการทำงานของเขาที่ลูกค้า complain ว่าเขาไม่น่ารักเขาพูดจาไม่น่ารักเขาเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยพอพอทราบแล้วเราก็ตักเตือนตลอดถามคุณณชาได้เพราะคุณณชาอยู่กับมิวกี้ตลอดเราตักเตือนเขาตลอดแล้วก็เคยมีการแบบทำทันบนลด เงินเดือนที่ที่เรื่องในเรื่องของนิสัยของเขาอะนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้ว่า ว่าหนักถึงแบบขั้นเนี้ยค่ะ แล้วมันมันหนักมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยแบบโหเจ็บสุดๆเลยอะไรเงี้ย
สักสักกี่งานได้ครับที่ที่ว่ามีปัญหากัน
นับนับได้ไหม
มูลค่าสองล้าน
ก็ก็พอสมควรนะคะก็พอสมควรค่ะนะคะ
ไม่ จำนวนงาน ครับ
คิดคิดว่าถ้าถ้าถ้าตีเป็นจำนวนก็น่าจะเยอะกว่ากว่าเป็นเยอะกว่านี้ค่ะ ที่เรายังไม่รู้ด้วย
คือ ใช่คือตอนนี้เบื้องต้นน่ะเอ่อเจอได้แค่ไม่ไม่มากนะคะแต่ก็ไม่มากก็คือจำนวนความเสียหายมันก็เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะรวบรวมแล้วเดี๋ยวก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเอ่อร้อยเวรอีกทีหนึ่งอะค่ะ
แล้วแล้วถ้าฝั่งนู้นเขาจะรับผิดชอบอะไรไหมครับที่พอพอเราพอเราพอเราบอกว่าเราเรารู้เรื่องแล้วอะเขาเขาจะรับผิดชอบอะไรเราไหมครับ
เท่ากับถ้าตอนถ้าตอนแรกนะคะวันแรกเลยที่เคสแรกอะค่ะเคสสองเคสสามเคสแรกอะนะคะเขาบอกว่าเขาใช้เงินหมดแล้ว
อืม
แปลว่าสองล้านไม่มีหวังที่จะใช่ไหมคะพี่มิวกี้คือไม่มีไม่มีหวังเรา
เขาบอกว่า ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลย
เราเราสังเกตการใช้ชีวิตเขาไหมว่าแบบเขาดูฟู
เอ๊ะทำไมดูเยอะจัง
เกิดอะไรเกิดอะไร
ฟ้าดูอู้ฟู่
อะไรเงี้ย
ขึ้นไหมคะ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีหนี้มีอะไร
ไม่มีเลยเนาะไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยไม่มีไม่มีเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังแบบดูแลเขาล่าสุดยังเพิ่งซื้อยาให้เขาอยู่เลยอะไรเงี้ยแบบอืมก็ยังก็ไม่รู้เลยอะค่ะไม่รู้จริงๆว่าว่าล่าสุดเราก็เพิ่งเจอกันเนาะที่ที่กองที่อ่าโปรโมทหนังเขาก็ยังอยู่เขาก็ยังทำตัวปกติทุกอย่างไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้เราไอ้นี่เลยแต่แค่รู้เรารู้สึกว่าเออเหมือนเขาเหนื่อยๆหนึ่งแค่นั้นเองค่ะเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าไม่ได้คิดถึงถึงเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทางนั้นไม่ได้มีท่าทีจะแบบสู้คดีอะไรใช่ไหมคะ
เขายังไม่ทราบอะค่ะ
อืม
เขายังไม่ทราบ
ใช่ค่ะเขายังไม่ทราบ
ยัง
แล้วทางทางคุณวิกกี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อกับทางอดีตผู้จัดการด้วยนะคะอืม
อืม
ก็คือตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ
ของทางตำรวจค่ะใช่ค่ะ
ตำรวจ พี่มิวกี้ก็คือไม่แบบไม่คุยส่วนตัวกับเขาแล้วเหมือนถ้าเขามาขอโทษมาแล้วเราก็ไม่แล้ว
มันมันหนักเกินไปอะไรเงี้ยค่ะมันมันหนักมากๆอะไรเงี้ยเหมือนอย่างที่บอกอะค่ะว่าเขาก็รู้ว่ามิวกี้ก็ต้องทำงานดูแลทุกคนนะคะทุกคนในครอบครัวลูกน้องอะไรเงี้ยค่ะเขาก็รู้ดีอะไรเงี้ยก็ก็ไม่อยากให้ไม่น่าทำใช่ค่ะ
แม่มิวคิดว่าจะกระทบแบบช่อง YouTube หรือ
พอแล้ว
ไอ จี อะไรยังไงบ้างไหมคะหมายถึงคอนเทนต์ในนั้นหรือมันยังต่อไปต่อได้
มิวกี้สู้นะคะสู้ต่อคือไม่คิดจะยกเลิกหรือว่าปิดช่องไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แค่ขอความเห็นใจจากลูกค้าทุกคนว่าที่ผ่านมาถ้ามันมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดไปมิวกี้ต้องขอโทษจากใจนะคะเพราะว่าความผิดของมิวกี้เองซึ่งเรื่องนี้เพื่อนเคยเตือนแล้วว่าให้ลองคุยกับลูกค้าเองบ้างแต่มิวกี้คิดว่า งานเราก็เยอะเพราะว่าเรามีธุรกิจด้วยเราก็เลยปล่อยให้มันเป็นเรามีเรามี manager แล้วอะเนาะเราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยปล่อยให้เขาจัดการโดยที่เราอะไม่เคยได้คุยกับลูกค้าเองเลยจนวันที่มิ้วกี้ประกาศไปมีหลายแบรนด์มากๆเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ
ใช่เขาดูแล
ติดต่อมาแบบคุณเล่าเรื่องราวให้ฟังรวมถึงแบบคุณมิ้วกี้ไม่ต้องกังวลนะเรายังอยากร่วมงานกับคุณมิ้วกี้อยู่นะตอนนี้เราเคลียร์แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะต้องแบบขอบคุณแบบมากๆจริงๆค่ะที่แบบยังคิดถึงมิ้วกี้แล้วก็ให้โอกาสมิ้วกี้นะคะแล้วก็ ก็ตอนนี้ก็รับงานเองแล้วก็
อืม
จะทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่ที่จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะไม่เมื่อกี้ว่ามันสมมติถ้าพูดเหมือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนดาราเหมือนกันที่ทุกคนก็ต้องมีผู้จัดการมันมันยังไงดีอะคะเราแบบมันไว้ใจยากหรือหรือเราควรจะแบ่งอะไรยังไง
ใช่ใช่ มิวกี้คิดว่าถ้าเป็นเรื่องของ การดีลงานเราควรจะรับรู้รายละเอียดทั้งหมดทั้งหมดจริงๆแล้วก็ขอ
ค่ะ
contact ลูกค้าโดยตรงจริงๆคือของมิวกี้พลาดที่ให้เขาเป็นคนจัดการทุกอย่างเลย เบอร์โทรศัพท์บางบางครั้งเราเจอลูกค้าใช่ไหมคะลูกค้าแบบคุณมิวกี้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยได้ไหมคะเราไม่ได้ให้เบอร์เราเลยเราให้เบอร์เขา เราเอลี่จัดการเลยค่ะจัดการเลยจัดการเลยคือเหมือนเราไว้ใจมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเราเลยเราลูกค้าเลยไม่ได้มีส่วนที่จะ บอกเราได้ตามตรงแล้วเราก็ไม่ได้รู้เพราะเราไม่ได้ถามเราแค่มีหน้าที่ว่าฉันต้องทำงานอันนี้แล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นหน้าที่เราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนาะที่จริงๆก็เพื่อนๆสนิทอย่างพี่รุนก็เคยโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเราก็เลยอยากให้ ให้ทุกคนได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าเองบ้างหรือว่ามีอะไรก็ตามให้คุยใน ไลน์ กลุ่มหรือ ไลน์ แอดไม่ให้คุยใน ไลน์ ส่วนตัวหรือว่าบอกกับลูกค้าไปเลยเช่นเรารู้ว่างานเนี้ยเราดีลละเราบอกกับลูกค้าเลยว่าไม่มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวนะคะแล้วก็ไม่มีการคุยกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะทุกอย่างให้คุยในกลุ่มหรือคุยใน ไลน์ แอดอันนี้มิวกี้คิดว่าก็น่าจะช่วยได้ค่ะใช่ที่ที่ผ่านมามิวกี้พลาดเอง ที่ไว้ใจ ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะเป็นประโยชน์
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ